พบกับน้องนะคะในช่วงหนึ่งคำถามกับกสทชค่ะ แล้วก็เช่นเคยน้องอยู่กับดรสุทธิพล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็คำถามเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งคำถามนะคะสำหรับผู้ที่ใช้บริการคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์จะหมดสัมปทานในเร็วๆนี้จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
ครับก็ง่ายๆนะครับ ท่านต้องรู้
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วซิมต้องดับ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีประกาศเพื่อคุ้มครองท่าน ซึ่งประกาศนี้เนี่ยจะมีอายุการคุ้มครองไม่เกินหนึ่งปี ซึ่งหลักการของประกาศนี้ก็ต้องการให้ท่านเนี่ยย้ายค่าย นะครับ
อืม
ย้ายอาจจะอยู่ค่ายเดิม
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าย้ายไปเพื่อที่จะให้ออกไปจากระบบสัมปทานที่มันหมดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องศึกษา
ค่ะ
ไปติดต่อ อาจจะใช้ระบบโอนย้ายทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
ค่าโอนย้ายถ้าสมมติท่านต้องการที่จะคงสิทธิ์เลขหมายหมายความว่าคงเบอร์เดิมไว้อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเดิมทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเก้า บาท
อืม
นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านคิดว่าอยากใช้โทรศัพท์เครื่องเดิม
ค่ะ
แล้วเครื่องโทรศัพท์เครื่องเดิมของท่านเนี่ยไม่สามารถใช้บริการ สามจีได้
สามจี
คือ สามจี นี่หมายความว่าท่านอยากจะต้องเล่นเน็ต อยากจะ
อ่า
WhatsApp
อ่า
FaceTime อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนั้นคือส่ง
แต่ถ้าเกิดสมมุติจะ
โทรศัพท์อย่างเดียว
อาโทรศัพท์ฟังเสียงพูดอย่างเดียวเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สองจี พอแล้วคราวนี้
ค่ะ
สองจี เนี่ยมันก็จะต้องมีค่ายอื่น
อืม
นะครับ ที่เขาเปิดบริการ สองจี
ค่ะ
อยู่ ซึ่งค่ายที่มีเปิดบริการ สองจี เข้าไปดูเหมือนกันว่าบางค่ายเนี่ยไปแล้วย้ายไปแล้วเนี่ยอีกปีกว่าๆ
อืมก็จะหมดค่ะ
ก็ต้องย้ายค่ายใหม่นะครับ ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงสัญญาสัมปทานเขาเหลือแค่ไหน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ดูแพ็กเกจต่างๆนะครับ
ค่ะ
ดูว่าบริการใดเหมาะสำหรับพฤติกรรมของท่านเนี่ยในการที่ว่าจะใช้ใช้โทรศัพท์ซึ่ง
อืม ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยนอกจาก สองจี สามจี แล้วเราเรายังมี สี่จี แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะดรสุทธิพลมากๆเลยค่ะที่ให้คำแนะนำดีๆนะคะแล้วก็พบกับน้องนะคะในช่วง
ความยินดีครับ
หนึ่งคำถามกับกสทช.ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงาน กสทช.